ขอสวัสดีท่านนายกท่านปลัดแล้วก็ผอ.สาธารณสุขรวมถึงพัสดุทั่วประเทศเลยนะครับทุกท่านวันนี้ทางบริษัท ENRICH FOGGER ยินดีที่จะนำเสนอตัวเครื่องพ่นหมอกควันหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีจากเยอรมันเลยนะครับตัวนี้ทางเราแนะนำตัว superfog ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวของสุดยอดเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลงจากบริษัท ENRICH FOGGER นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้งานได้แข็งแรงนะครับแล้วก็บริษัทเรารับประกันยาวนานสูงสุดถึง 1 ปีนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ผ่านมาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยขนาดของไมครอนนะครับที่ไม่เกิน 30 ไมครอนรับรองโดยกระทรวงนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้างานเนี่ยทั่วประเทศได้เลยซึ่งงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างกลางนะครับจะตั้งอยู่ที่เครื่องละ 59,000 บาทนะครับตามมาตรฐานของครุภัณฑ์ตัวเครื่องพ่นหมอกควันนั่นเองนะครับ บริษัทเราตัวนี้นำเข้าโดยตรงแล้วก็สามารถที่จะดูแลหลังการขายเนี่ยนะครับอย่างเต็มที่ได้เลยครับเนื่องจากเรามีอะไหล่ชิ้นส่วนเนี่ยทุกตัวเลยครับซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็จัดส่งได้ให้ทันทีเลยภายในระยะเวลาแค่ 2 วันนั่นเองนะครับ หากทางท่านนายกหรือว่าข้าราชการทุกท่านท่านใดนะครับที่สนใจตัวเครื่อง superfog นะครับพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลงตัวนี้สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้จากผู้นำเข้าโดยตรงคือบริษัท ENRICH FOGGER ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับทางเรายินดีที่จะมีทีมงานมีเอเย่นออกไปสาธิตออกไป present ตามพื้นที่ที่ท่านอยู่ทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับโดยที่มีบริการการขายเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึง 1 ปีเต็มด้วยกันนะครับ
ตัวนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ 1.3 ลิตร ตัวนี้คาร์บูเรเตอร์ ทำหน้าที่ ผสมอากาศกับน้ำมัน ส่วนตัวนี้หัวเทียน ทำหน้าที่จุดระเบิด ถังน้ำยาเคมีความจุของถัง 6 ลิตร ตัวนี้เป็นฝาเติมน้ำยาเคมี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาถ่ายน้ำยาเคมี ตัวนี้จะเป็น วาล์วปิดเปิด น้ำยาเคมี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกสำหรับสูบสตาร์ท ส่วนตรงด้านนี้ จะเป็นถ่าน 1.5 โวลต์ 2 ก้อน ถัดมาก็จะเป็นหัวพ่นน้ำยาเคมี